Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงสเปคอย่างเป็นทางการของ vivo Y สามแปด ห้า จี นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป vivo นะผมได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ไต้หวันนะครับผมนั่นก็คือ vivo Y สามแปด ห้า จี นะฮะซึ่งเปิดตัวมาอย่างเงียบๆนะครับโดยไม่มีประกาศหรือว่าโปรโมทอะไรออกมาทั้งสิ้นนะฮะโดยมือถือรุ่นนี้นะผมได้ปรากฏบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ vivo ประเทศไต้หวันนะครับและยังไม่มีการยืนยันนะครับผมว่าจะวางจำหน่ายในเวอร์ชัน global หรือเปล่าสำหรับสเปคที่น่าสนใจของ vivo Y สามแปด ห้า จี ก็มีอย่างนี้นะครับเริ่มต้นดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดมิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะฮะ วัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจกแต่ไม่ได้บอกมานะผมว่าเป็นกระจกเวอร์ชันใด ขอบแล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติก ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผมแล้วก็รองรับเครือข่าย ห้า จี นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบสี่ ด้วยนะฮะ มาดูต่อที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ vivo Y สามแปด ห้า จี นะฮะ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกแปด นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะฮะ สีสันของหน้าจอให้มากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ นะครับ ตัวเครื่องนะฮะรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะฮะ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ สำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon สี่ Gen สอง บนสถาปัตยกรรมระดับ สี่ นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็นของ Adreno หกหนึ่งสาม ตัวเครื่องสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ สำหรับหน่วยความจำภายในนะผมมีให้เลือกขนาดเดียวนะฮะ นั่นก็คือ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถเพิ่ม แรม ได้อีก แปด กิกะไบต์นะครับผมผ่าน Extended RAM RAM นะฮะจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วน ROM เนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ สำหรับกล้องหลังของ vivo Y สามแปด ห้า จี นะฮะ จะติดตั้งกล้องหลังคู่แบบ Dual Camera โดยความละเอียดของเลนส์หลักนะผมจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะฮะ รองรับระบบ พี ดี เอฟ ส่วนเลนส์ที่สองนะผมจะเป็นเลนส์ Depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ นอกจากนี้นะผมในโมดูลของกล้องหลังนะผมยังมี Ring แอล อี ดี มาให้นะครับ ซึ่งไฟ แอล อี ดี วงกลมดังกล่าวนะครับ ไว้ใช้เป็นสถานะแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงนะฮะ สายเรียกเข้านะฮะ แจ้งเตือนข้อความต่างๆนะผมก็จะมีไฟแฟลชตรงนี้กระพริบขึ้นมานะฮะสำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะฮะ กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะฮะรองรับเสียงสเตอริโอนะครับ นอกจากนี้เนี่ยลำโพงเนี่ยยังสามารถเพิ่มความดังของเสียงนะครับได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi เนี่ยจะรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์สำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมี สอง สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Ocean Blue แล้วก็ Dark Green นะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับผมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไต้หวันและยังไม่มีข้อมูลนะครับผมว่าจะวางจำหน่ายในเวอร์ชัน global หรือเปล่าและที่สำคัญนะตอนนี้ก็ยังไม่มีราคาเปิดออกมานะครับ ว่าจะวางขายในราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ vivo Y สามแปด ห้า จี นะฮะมือถือระดับกลางรุ่นล่าสุดจากค่าย vivo นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย